วันนี้จะพาเพื่อนไปซื้อเนื้อวัวที่ตลาดปากน้ำนะครับสมุทรปราการ มาดูกันว่าเนื้อวัวที่นี่ราคาเร้าใจไหมถูกใจไหมนะครับโดนใจเพื่อนไหมไปดูกัน พาเพื่อนไปซื้อเนื้อวัวอีกแล้วครับทีนี้มาโอ้ยสวยๆเลย
ขาหลังสองร้อยหกสิบสะโพกสองร้อยหกสิบซี่โครงสองร้อยยี่สิบ
ป๊าด
ดาวกระจายสองร้อยหกสิบ
ดาวกระจายสองร้อยหกสิบ
เศษเนื้อร้อยห้าสิบบาท
ป๊าดดาวกระจายครับ หรือเนื้อหนอกสองร้อยหกสิบเท่านั้นเอง โอ้
อ่ะสองร้อยสองร้อย
ถูกสุดแล้วครับแต่เคยเจอมาป๊าดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องเอ๋ย โอ้
อันนี้เนื้อขาหลัง
ขาหลังนะครับ
ขาหลัง
สองร้อยหกสิบ
นี่สะโพก
สะโพกก็สองร้อยหกสิบ
ใช่
เหมือนกัน
อันนี้ร่องโครง
ร่องโครงใช่ไหมชายโครงใช่ไหมเนี่ย
สองร้อยยี่สิบ ใส่โครงเนื้อสด
อ๋อดีแหละครับแซ่บๆเลยเนี่ย
มันเป็นเนื้อสดไงถ้าเป็นเนื้อฟิตก็อย่างหนึ่ง
อ๋ออย่างงามเลย สองร้อยหกสิบเท่านั้นเอง
อันนี้เสือร้องไห้
เสือร้องไห้นี่ละโอ้มันนิดๆหน่อยๆอย่างนี้แหละครับมันแซ่บ
อันนี้โหนกดาวกระจายก็ได้
เนื้อหนอกนี่เนี่ยเอาแน่นอนเลยสองร้อยหกสิบเท่ากันนะครับ
เท่ากัน
แหมบาทเนี่ย สันหลังนะครับสันหลังงัว
แผ่นหลังวัวแผ่นหลังวัว
ก็ก็เท่ากันสองร้อยหกสิบ
ใช่
อันนี้แหละข้างๆนี่
ก็โหนกแหละ
หนอกเหมือนกัน
มันก็ผ่าครึ่งออกไง้
โอ ชิ้นนี้งามนะเนี่ย สองร้อยหกสิบครับ
ใช่
โอ้โห
แล้วก็มีน่องลาย
อันนี้ข้างๆนี่ครับ
ไอ้เข้ ขาหลัง
ขาหลังนะครับอันนี้อะไรไอ้เข้
ใช่ขาหลังมันอ่ะอันนี้เนื้อแดดเดียวทำเอง
เนื้อแดดเดียวนะครับทำเองแซ่บๆเลย
อันนี้ อันนี้เนื้อลูกอันนี้เนื้อลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวนะครับ
อันนี้สะโพกติดมัน
อ๋อสะโพกติดมันครับงามๆเลย
แค่นี้แล้วก็มีตับ
โอ้ สะโพกติดมันครับ
อันนี้พิเศษเนื้อเนี่ยปากน้ำ
ปากน้ำนะครับขายไงครับ
ร้อยห้าสิบ
ปากน้ำร้อยห้าสิบบาท เศษเนื้อราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบอ่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเท่ากัน โอ้สวยนะนี่
สบายนาง
ร้อยห้าสิบบาทครับ สบายนางสองร้อยเท่านั้นเอง
เครื่องในร้อยห้าสิบฮะ
เครื่องในต้มแล้วร้อยห้าสิบบาท
ใช่
เลือกเอาเลย
เดี๋ยวก่อนเลย
อันนี้อะไรครับ
น่องลาย
น่องลายครับพี่น้องเอ๋ย
เนื้อน่องเนื้อน่อง
เนื้อน่องเท่าไหร่ครับนี่
สองสี่
น่องลายสองร้อยสี่สิบ
ลิ้นสองร้อย
ลิ้นสองร้อยบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย
คุณคุณมีตับสองร้อยหกสิบแล้ว
ตับงัวสองร้อยหกสิบบาท
มีชุดลาบสบายนางดอกจอก
สบายน้ำแหล่ๆอย่างนี้เลย
อืม
เท่าไหร่ครับ
สองร้อยหกสิบบาทเป็นชุดลาบไปเลย
สองร้อยหกสิบบาทเลือกเอาเลยอยากได้แบบไหน
เลือกได้หมดทุกอย่าง
อันนี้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 ราคาเท่ากัน
เท่ากันชุดเดียวกันบาท
ปาดเอาเองเลย ป๊าดโถ
เอาชิ้นเนี้ยเนื้อหนอก
เอาเนื้อหนอกชิ้นนี้เลยครับ
ทั้งชิ้นเลย
ทั้งชิ้นเลยไม่ต้องไปปาดนะครับโอ้ ยกชิ้นไปเลยจัดไปเลยทั้งตอนนะครับแซ่บๆเลยเออ
ทั้งชิ้น
มาดูความงามมันครับ อ่ามันแทรกครับ ดาวกระจายหรืออีกชื่อหนึ่งคือ เนื้อหนอกนะครับอ่าแซ่บๆเลย ฝากเพื่อนๆครับชั่งกิโลเลยสิ อ่าตัวสี่โลเลยห่อใส่ถุงไปเลย แซ่บๆครับ ว้าวโอ้จัดกันไปเลยแบบเน้นๆป๊าดพี่น้องเลย
ด้วยลูก
ถูกสะใจ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ โอ้แซ่บเลย อ่
เครื่องในนี่เอาตับเอาผ้าขี้ริ้วใช่ไหม
ซอยจุดิบนะเสียบ
โอ้ อ๋อไข่ต้มต้มต้ม
จัดกันไปอีกนะครับปาดเข้าไป
เนี่ยมันจะไม่เหนียวมันเป็นเนื้อสันกันเนี่ย
เอ อตัว แสบๆเลย
ได้ขอบใจจ้ะ
จัดกันไปอีกทีนี้ เออ แบบเน้นๆเลย เอ้ยมาเจอพี่เขาที่ตลาดปากน้ำนะครับ ครับพาเพื่อนมาซื้อเนื้อวัวอีกแล้วทีนี้มา โอ้ เลือกเอาเลยครับ ทุกอย่างสองร้อยหกสิบบาท
เสือ
เสือร้องไห้อีกแล้วครับ โอ้งามๆเลย
อันนี้มีเขาเรียก เนื้อกระเป๋าเนื้อกระเป๋าวันนี้เนื้อน่องอืม
โอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย เนื้อกระเป๋า แล้วก็เนื้อน่องนะครับน่องลายใช่ไหม
เนื้อสัอ่าน่องลาย
สันลิปอายทีนี้
อืม
เออตัว
แล้วเนื้อตะเข้
ข้างๆก็เนื้อตะเข้นะครับ
เนื้อตะเข้
อืมที่คันย่ามีไหมครับ
อันนี้ตะโพกทุกอย่างมันของเมืองนอกไม่ใช่ของเมืองไทย
สะโพก อืมครับ
นี่สันใน
สันในงัวนะครับ โอ้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สันในสามร้อย
สันในสามร้อยครับ อ่านิ่มๆนุ่มๆเลย
อืม
ครับต่อมา
นี่สันในสามร้อย
สันในอีก สองชิ้นไปเลย
นี่สะโพก
ปั้นนาคนะครับ หรือสะโพก ตัวเดียวกัน สองร้อยหกสิบบาทเท่ากันนะครับ ทุกอย่างสองร้อยหกสิบหมดเลยนะครับ โอ้แซ่บๆเลยครับ
บางคนก็เรียกลิปอายถ้ามีกระดูกมันจะเป็นทีโบ
สันแบนนะครับหรืออีกชื่อคือลิปอาย
ถ้ามันจะมีกระดูกมันจะเป็นทีโบ
ก็สองร้อยหกสิบเท่ากัน ตะเข้ก็สองร้อยหกสิบทีนี้ อ๋อเสือร้องไห้ก็สองร้อยหกสิบ โอ้ปาดเอาเลย น่องลาย นะครับสองร้อยหกสิบเท่ากัน
น้องลาย
เนื้อเค็มแดดเดียว นะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยโลละ
โลละสี่ร้อยนะครับจัดไปเลย เลือกเอาเลยครับ ตามสบายใจเลยทีนี้ โอ้ยงามๆเลยครับ
อันนี้รวมทุกอย่างสองร้อยหกสิบ
ผ้าคีริ้วแหล่ๆอย่างนี้ก็สองร้อยหกสิบไปเลย
มันมีขาวมีดำ
เลือกเอาเลยครับ
เหมือนกันแต่พวก
อืมแต่ขาวๆงี้เท่าไหร่ครับ
พวกสองร้อยสองร้อย
ข้อก็ สองร้อยเท่านั้นเอง
เศษเนื้อย่อยโลละร้อยห้าสิบ
เศษเนื้อโลละร้อยห้าสิบครับโอ้จกให้มาดูเลยครับ เป็นไง อ๋อตัวร้อยห้าสิบครับพี่น้องเลย เป๊ะ แซ่บๆเลยจัดกันไปเลย แบบเน้นๆอ๋อตัว
ตัวเนี้ยสวย
พี่น้องเลย แซ่บๆเลยครับ
ไปก็ได้ทั้งลูก
อ๋อตัว สุดๆกันไปเลย ปาดกันไปเลย เอาไปทำสเต็กนะครับ แซ่บๆอ๋อตัว แซ่บเลย จัดกันไปอีกดอกหนึ่ง อ๋อแดงใจวายเลย งามๆเลยครับ โอ้ย ฝากเพื่อนครับ
สองจุดสาม
ใส่ถุงกลับบ้านไปกินยำแรงครับแซ่บๆเอ้ย รับเรียบร้อยจัดกันไป แบบเน้นๆเลยครับโอ้ยเจอกับร้านคุณป้าที่ตลาดปากน้ำนะครับโอ้ยแดงๆแซ่บๆเลย เอ้ย มาไม่ทันครับร้านพี่เขาเก็บแล้วครับอ๋อนี่เนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เสือร้องไห้ อันนี้ลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวนะครับขายไงครับ
ค่ะโลละสองร้อยหกสิบค่ะ
ลูกมะพร้าวสองร้อยหกสิบนะครับ
ค่ะ
เสือร้องไห้ก็
สองร้อยหก
เท่ากันสองร้อยหกสิบนะครับอ๋อที่ในห่อนี่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อันนี้เนื้อจะพูกค่ะ
เนื้อสะโพกครับ
สองร้อยหกสิบเหมือนกัน
เท่ากันสองร้อยหกสิบอ๋อแดงๆทีเลย อ๋อพี่น้องเลย มาไม่ทันครับพี่เขาเก็บร้านแล้วครับ <laughs> เป็นไงครับเพื่อนเนื้อวัวตลาดปากน้ำถูกๆเลยนะครับ
เนี่ย
ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ
ผมกดไลค์ให้กดติดตามแล้วกดติดตามแล้ว นี่กำลังต้มกินเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แซ่บ
เฮ็ดเองเลยเนี่ยเห็นบ่
เอ้ย